สวัสดีค่ะทุกๆคน นี่มีอะไรมาให้ดูเพิ่งตื่นนอนนะคะ เดี๋ยวตั้งก่อน โอเค นี่นะคะ วันนี้นะคะ แม่พึ่งนะคะ นี่นะคะเห็นอยู่ไหมคะ นี่นะคะมาม่าเกาหลีนะคะ หลังจากเมื่อวานแม่พึ่งกินไปแล้วนะสามนาทีหนึ่งกล่องนะคะ วันนี้นะคะ แม่พึ่งจะมากินห้าซองนะคะ ภายในห้านาทีให้ดูนะมีห้าซองแล้วแป๊บนึงนะ มีห้าซองจริงนะ อันนี้หนึ่งซองแล้วนะคะ รอสักครู่นะ นี่นะคะ สองซอง สามซอง สี่ซอง ห้าซองนะคะ ดูสิคะห้าซองนะคะ ไม่ได้โกหกนะคะ วันนี้นะคะ แม่พึ่งจะมากินมาม่าเกาหลีห้าซอง ภายในห้านาทีห้านาทีนะคะห้านาที ไม่รู้ว่าแม่จะทำได้ไหม เมื่อวานแม่ก็ลองกินครั้งแรกก็เผ็ดติดปากท้องเสียเลยนะคะ วันนี้จะมาลองห้าซองภายในห้านาทีนะคะ ทุกคนคิดว่าแม่จะทำได้ไหม เดี๋ยวแม่ขอตัวไปต้มมาม่าก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอตัวไปต้มมาม่าก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังต้มน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดจะเอามาม่ามาใส่นะคะ เพราะว่าเป็นมาม่าแห้งใช่ไหมคะ เราต้องต้มน้ำก่อนนะคะ โอ๊ยตื่นเต้นว่าจะกินได้หรือเปล่าห้าซองภายในห้านาทีนะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดกันนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ทุกคนเห็นนะคะ แม่ใส่ชุดนอนนะ เพิ่งตื่นมาเลยมาทำคลิปนะ นี่นะคะ น้ำเดือดนะคะ ซองที่หนึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ของจริงนะคะ มาม่าของจริงเมื่อกี้แม่ตัดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่ลงไป แล้วอันนี้เอาออกนะคะ อันนี้เอาออกนะ ซองที่สองนะคะ อันนี้ซองที่สองนะคะ อันนี้เอาออกนะคะ เอาออกนะคะ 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 ซองที่สองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซองที่สอง ต่อไปนะคะ ซองที่สาม แม่ทำกับข้าวไม่เป็น บ้านแม่มีกระทะอยู่แค่นี้ เพราะทุกวันกินข้าวข้างนอกนะคะ มันก็เลยจะเล็กไปไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะ ซองที่สามนะคะ ซองที่สาม ต้มมาม่าจะกินได้ไหม ว้าว ท้าอะไรเนี่ย ไม่ใช่ท้านะ ทำอะไรเนี่ย บ้าบอคอแตกแล้ว ซองที่สี่นะคะ นี่เอาออกกันนะคะ ซองที่สี่กันนะคะ ซองที่สี่นะคะ ซึมซับมาม่า แต่แม่ไม่ชอบเส้นนุ่มเยอะนะ แม่ต้องแบบเป็นเส้นแข็งๆ โอ้ยตื่นมายังไม่ได้กินอะไรเลย กินมาม่าเข้าไป รับรองท้องเสียแน่ๆเลย นี่นะคะ ซองที่ห้านะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ซองที่ห้านะคะ ซองที่ห้านะคะ อ้าว ยังไม่ได้ตัด ซองที่ อุ้ย อะไรเนี่ย ถุง อุ้ย ร้อนมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรติดเข้าไปตรงนี้ โอเค ออกแล้ว ซองที่ห้านะคะ ซองที่ห้านะคะ นี่นะคะ ซองที่ห้านะคะ เดี๋ยวจะเอาแบบขลุกขลิกขลุกขลิกเร็วๆนะ เพราะว่า โอ้ย ร้อน ซองที่ห้านะคะ ซองที่ห้า นี่นะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าซองนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำกันยังไงเนี่ยกับข้าว เดี๋ยวต้องให้มัน ตั้งกล้องใหม่กันนะคะ โอเคไหม ผมจะไม่เห็น นี่นะคะ นี่นะคะ เอาล่างไว้อันบน เดี๋ยวตอนนี้ขอเตรียมตัวต้มก่อนนะคะ อัดคลิปยาวไปนะ จะได้รู้ว่ามันเป็นของจริงนะ นี่นะคะ เอาข้างล่างขึ้นมาข้างบน อุ้ยมันนิ่มแล้วเนี่ย หาอะไรมาปิดฝาได้ไหม โอเคแล้ว โอเคแล้ว ข้างล่าง เอาข้างล่างข้างล่าง โอ้โห อันนี้ก็แหก ยากจังเลย โอเค นี่นะคะ มาม่าห้าซองมาม่าเกาหลี กินเสร็จแล้วท้องอืดแน่เลย เฮ้ย ข้างล่างได้แล้วอ่ะ มานี่ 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 โอเคนะ ห้าซองแล้วนะคะ อยากบอกว่าห้าซองแล้วนะคะ นี่เห็นจริงๆนะ ต้มมาม่าอยู่ อืดแน่ ห้านาที ใครจะไปกินหมดนี่ บ้าหรือเปล่า ไปทำแบบนี้ ห้าซองนะคะ ตอนนี้ห้าซองนะคะ เดี๋ยวแป๊บๆนะคะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ โอเค เนี่ย เดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดด้วย เพราะรกไปหมดแล้ว นี่นะคะ ห้าซอง ห้าซอง อืดมาก อืดมากๆ อืดจริงๆเลย เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวแป๊บๆ นี่นะคะ มาม่าห้าซองนะคะ อยู่ในนี้แล้วนะคะ ห้าซองแล้วนะคะ ตอนนี้มันเริ่มจะโอเคแล้วนะ สำหรับแม่ เพราะแม่ไม่ชอบกินนิ่มมากนะคะ เดี๋ยวขอตัวมาทำให้มันเข้าๆก่อนนะคะ แป๊บนะคะ นี่นะคะ ห้าซองนะคะ นี่นะคะ หลังจากเทเอาน้ำออกนะคะ เดี๋ยวเราใส่ซอสกันก่อนเลยนะคะ เยอะมากนะคะ ขอบอกใครจะไปกินได้เนี่ย ห้าซอง เดี๋ยวใส่ซอสกันเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ซอสนะคะ แต่แม่ขอไม่ใส่งานะ นี่นะ ซอส จริงๆนะคะ ดูของเกาหลีจริงๆนะ ใส่ห้าอันนะคะ แค่ไม่ใส่ซอสก็จะกินไม่ได้แล้ว ห้านาที ใส่ลงไปแล้วนะคะ มันต้องยิ่งเพิ่มความเผ็ดใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวจะคลุกก่อนนะ คลุกเสร็จแล้วก็จะใส่ซอสอีกนะคะ ใส่แล้วนะคะ หนึ่งอันแล้วนะคะ ก็ทำการคลุกนะคะ คลุกนะคะ เฮ้ยไม่ทันใจเลยเนี่ย ต้องคลุกก่อนนะคะ นี่นะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ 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 นี่นะคะ โอ้โห กลิ่นติดขึ้นมาในหน้าในจมูกเลย ยังจำกลิ่นเมื่อวานได้อยู่เลย วันนี้เป็นฝันร้ายอีกแล้วที่ต้องมากินมาม่าห้าซอง นี่นะคะ นี่นะคะ มาม่าห้าซอง หลังจากนั้น อันนี้ไม่เอานะ อันนี้ขอไม่ใส่นะคะ อันนี้ไม่ชอบนะคะ ไม่ใส่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ไม่ใส่นะ ขอเอาไม่ใส่นะคะ นี่นะคะ ที่มันเป็นงาเป็นสาหร่ายไม่ใส่นะคะ ต่อไปนะคะ อันที่สองนะคะ อันที่สอง นี่นะ ของเกาหลีจริงๆนะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ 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 โห จะกินหมดไหมเนี่ย มันอืดมาก อันที่สามนะคะ แม่คิดว่าแม่คงทำไม่ได้ ใครจะไปทำได้วะ อันที่สามนะคะ อันที่สาม เพราะมันเผ็ดด้วย ใครจะไปทำได้ อันที่สาม อันที่สี่ โห ยังไม่หมดอีก ยังเหลืออีก อันที่สี่ใส่ไปก่อนเลย เพราะตอนนี้ อยากบอกว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นพริกอะ โอ้ย อันที่สี่แล้วนะ อันเนี้ยนะ ยังไม่หมดนะ ต้องเอาให้หมด นี่ อันที่ห้านะคะที่ห้า ทุกคน เล่นจริงนะคะเล่นจริงจริงๆนะคะอย่าทำตามนะคะแต่ถ้าใครทำได้ก็รบกวนนะคะ บอกแม่ด้วยนะคะถ้าใครทำได้นะคะแม่ก็ยังทำไม่ได้หรอกโอ้โหเผ็ดแน่เลยนี่นะคะใส่หมดแล้วนะคะโอเคนะคะ ห้าซองนะคะใส่หมดแล้วนะคะโอเคไหมคะเดี๋ยวขอคลุกก่อนนะคะโหเส้นมันอืดมากอะทุกคนดูสิ มาม่าห้าซองมันต้องกินได้ประมาณห้าคนนะเห็นไหม ห้านาทีแม่จะไปกินหมดได้ไงวะเนี่ย กินหมดได้ไหมเนี่ย ห้าซองนะคะห้าซองนะคะ นี่นะคะห้าซอง โอ้โหอยากบอกว่า ทุกคนคะมันอืดมันเยอะมากอะ่ะ มันต้อง คนหลายๆคนมากินมันถึงจะหมดนะคะแล้วมันเผ็ดด้วย มันร้อนด้วยโอเคนะ นี่นะคะคลุกเคล้าคลุกเคล้ากันนะอยากจะบอกว่ามันไม่น่ากินเลยอ่ะเราจำรสชาติเมื่อวานได้มันไม่น่ากินเลยนี่นะคะ ห้าซองนะคะห้าซอง โอเคไหม ห้าซองโอเคคลุกเคล้าแล้วนะ จะกินทั้งกระทะนี่เลยเหรอเดี๋ยวกระทะกระทะมันยังร้อนอยู่อ่ะเดี๋ยวปากแหกนะ ขอบอกต้องหาอุปกรณ์นะคะ ห้าซองนะคะห้าซองหาอุปกรณ์ใส่มันไม่มีอะไรใหญ่ๆแล้วมันจะใส่หมดไหมเนี่ย จะใส่หมดไหมเนี่ยห้าซองนะคะนี่นะคะ โอเค Are you ready baby มาม่ามาม่าบอกว่าพร้อมตั้งนานแล้ว แล้วแม่ล่ะพร้อมหรือยังแม่เหรอคะแม่ก็โอเคพร้อมค่ะพร้อมนะคะเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์มาใส่ก่อนนะคะเพราะว่ากินทั้งกระทะนี่คงไม่ได้เพราะกระทะมันร้อนเดี๋ยวปากจะแหกนะคะ โอ้ยพรุ่งนี้ต้องไปโรงพยาบาลแน่เลยเนี่ยโอเค เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์กินมาม่าแม่ไม่มีถ้วยไม่มีจานเพราะว่าแม่ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะทุกๆคน แม่ไปกินข้าวข้างนอกทุกวันนะไม่รู้จะหาอะไรมาใส่โอเคใส่แล้วนะ ขอกินแบบ นะหาตะเกียบก่อนตะเกียบประจำตัวหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหไม่อยากกินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะคะโอเคใส่ก่อนนะ ขอใส่ก่อนนะ มันเยอะมาก มันเยอะมากยูมันเยอะมาก นี่มันเยอะมาก โอ้โห ตรงนี้พริกมาแบบ โอ้โห ขอแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จนะคะขอแบบเร็วๆเลยนะคะ โอ้ยมันเยอะมากจริง ปากก็จะแหกแน่เลยว่ะวันเนี้ย ว้า อยากบอกว่า จะใส่หมดไหม จะกินยังไงวันเนี้ย ทำคลิปบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยต้มมาแล้วด้วยเนี่ย โอ้ย จะกินยังไงเนี่ยโอเคห้าซองนะคะห้าซองนะคะ นี่นะคะ หมดแล้วนะคะห้าซองนะคะทุกทุกคนห้าซองนะคะ ดูดูดู จะกินตรงนี้ดีไหม กินตรงนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวต้องมีคนมาจับเวลาด้วย ห้าซองแล้วนะคะมีคนโทรมาคนจับเวลาโทรมา รอสักครู่ค่ะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะมาม่าห้าซองนะคะ อยู่ในนี้แล้วนะคะ แต่เราต้องมีตัวช่วยในการจับเวลานะคะ นั่นก็คือน้องแตงโมนะคะ อยู่ในคอมพิวเตอร์นี้นะคะ น้องแตงโมคะส่งเสียงหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> น้องแตงโม เปลี่ยนจากห้าเป็นสิบนาทีได้ไหมคะโหมันเยอะมากเลย
ได้ค่ะ
เอาห้านาทีแม่คิดว่าแม่คงกินไม่หมดนะ แต่ก็จะลองดูนะ โอเคไหม
สิบนาทีใช่ไหมคะ
เอาห้านาทีห้านาทีก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้ากินไม่หมดก็ไม่เป็นไร แต่แม่จะพยายามให้มันเต็มที่นะ โอเคไหม
ประมาณห้านาทีค่ะ
อย่าพึ่งนะโหยมันมันเยอะมากขอบอก มันเยอะมากอะ
ค่ะเอาสิบมาห้านาทีค่ะ
อุ้ยเยอะไปไหมสิบห้านาทีอะ เอา
ห
เอาห้านาทีแม่คงกินไม่หมดแต่มันคงติดคอตายแน่เลย แต่ก็จะ ยอมนะคะ ยอมไม่ยอมว่าแม่จะกินได้ไหมคะ คิดว่าแม่จะกินได้ไหม ดูนะคะ แม่จะกินไปได้เท่าไหร่นะคะ
คะ
แต่ถ้าสมมติว่า เดี๋ยวตกลงกันก่อน ถ้าสมมติว่าห้านาทีมันหมดแล้ว แล้วแม่กินไม่หมดนะคะ ถ้าแม่กินไม่หมด ก็เปลี่ยนจากนั้นแล้วถ้าสมมติว่าแม่บอกว่ายังไม่หมดค่ะน้องแตงโม ก็จับเวลาดูว่าห้าซองแม่จะกินได้หมดได้ได้ได้กี่นาทีโอเคไหมเข้าใจไหมคะน้องแตงโม
ค่ะ
ถ้าสมมติห้านาทีแม่กินไม่หมด น้องแตงโมก็บอกแม่นะคะ ยังเหลือเวลาค่ะ หนูจับต่อว่า หนูจะดูว่าแม่จะกินได้กี่นาที โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะ <laughs> โอ้ย พร้อม อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ ขอหมุน ขอหมุนเกลียว จะกินหมดไหมเนี่ย พร้อม
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ขอหาที่สะดวกสะดวกในการกิน โอเค โอเค พร้อม เอาต้องเอากล้องขึ้นสูงกว่านี้ไหม
เวลากำลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะคะโอ้ยตะเกียบมันไม่หนึ่ง สอง
แป๊บนึง
แล้วเอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ <laughs> ไม่ได้ยิน น้องแตงโมสั่งเลยค่ะพอ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม จับแล้วนะคะ
อืม
สวยเนี่ย สวยเนี่ย ไม่หน้าตามันจะคล้ายกันนะดูนะ หนูว่าทำหนูทำหน้าไม่สวยหรอก แค่คนทำหน้า ตัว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  ชอบ ทำงานอะไรผู้หญิงผู้ชายคนเนี้ย เป็นในแบบ ผู้ชายเจ้าชู้นี่เป็นในแบบอ่ะ เดี๋ยวนี่
ตอนนี้เวลาใกล้ถึงหนึ่งนาทีแล้ว
ดูดิ
ตอนนี้เวลาหนึ่งนาทีแล้ว
เผ็ดมากเฮ้ยหายใจไม่ออก ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะลูก
ดูแลกันดูแลกันและกัน ตัวเล็ก
สู้ๆนะคะ
โอ้ยน้ำตาไหล
ไป ไปกิน
ตอนนี้เวลาผ่านมาเรื่อยๆ แต่ยังไม่สองนาที
มันถ่ายรูป
โอ้ยร้อนมากน้ำตาไหลโอ้ยโอ้ย โอ้ย จะหมดไหมเนี่ย โอ้ยน้ำตาไหล
หล่อหน้าตาดีๆนั่นเลยดูสิเออหน้าตาดีๆนะ
น้องตังโมแป๊บนึงได้ไหมมาม่าเข้าตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอยอมรับความจริงนะคะทำไม่ได้นะคะเหลือนะคะเหลือนะคะอยากจะบอกว่าทำไม่ได้นะคะเผ็ดมากปากแหกเลยขอบอกนะคะทำไม่ได้นะคะแม่ทำไม่ได้นะคะขอบอกว่าทำไม่ได้นะคะกินมาม่าห้าซองภายในห้านาทีทำไม่ได้เดี๋ยวขอขอมาลองใหม่นะคะ เผ็ดมาก โอ้ยติดคอ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะโอ้ยเหงื่อออกหัวเหม่งเลยหัวโอ้ยทำไม่ได้นะคะลาไปก่อนนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะโอ้ยปวดท้องโอ้ย บ๊ายบายค่ะ